สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ แม่จะพามาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะที่นี่เลยค่ะฮารุเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่สายพันธุ์ญี่ปุ่นค่ะ ด้านล่างเขาจะเป็นคาเฟ่นะคะ มีขนมต่างๆมากเลยค่ะ นี่เลยเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นกล่องสตรอเบอรี่ที่เราจะได้กลับบ้านในวันนี้เลยนะคะ เริ่มต้นนะเขาจะให้เราดูวิดีโอดูวิธีการเก็บน้องอย่างถูกวิธีก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เด็กๆขึ้นมาแล้ว ตื่นเต้นกันน่าดูเลยนะคะ เด็กๆ ไปเลยค่ะลุยเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการเก็บสตรอเบอรี่นะคะทำมือแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ หรือใช้กรรไกรตัดก็ได้นะคะ นี่เลยได้มาแล้วค่ะ น้องสตรอเบอรี่ลูกใหญ่นะคะ หวานฉ่ำๆนะคะ เพื่อนๆที่จะมานะคะ ต้องจองมาก่อนนะคะ1บล็อกราคา 899 บาทนะคะ เข้าได้ 4 คนนะเพื่อนๆ เก็บได้ 400 กรัมนะเพื่อนๆ ถ้าเกินกว่านั้นเขาคิดกรัมละ 2 บาทนะคะ แต่ว่าเก็บได้ไม่เกิน100 กรัมนะ นี่เลยค่ะ เราได้มาแล้ว น่าทานใช่ไหมล่ะ หวานๆฉ่ำๆเลย นี่ค่ะ จัดใส่บล็อก